เนื้อทอดค่ะ เนื้อทอดข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว
อุ้ยน่ากิน นี่น้ำจิ้มแบบแจ่วบอมปะ
เนี่ยแจ่วแจ่ว แจ่วแจ่วอร่อย
อ่ะชิมอร่อยไหมล่ะ
ร้อนเล็กๆอร่อย
อ่ะแม่ชิมให้ดูหน่อยสิ
เล็กๆอร่อยนะคะ
เนื้อใส่อะไรบ้าง
มีหมาน้องหมากับน้องหมูยืนโบกอยู่ด้วยกัน น่ารักสุดๆ
น่ารักไหม
อ่ะถึงแล้วลงจากรถ กินร้านหมาป่าล่าเนื้อกันเถอะ ไป
มีที่จอดรถข้างในค่ะ
นี่ครับที่จอดรถข้างใน ใครที่มาถึงก็สามารถมาจอดข้างในได้นะ แล้วก็เดินไปข้างหน้าแบบนี้ ถึงแล้วจ้า อ่ะเปิดหน้ากากหน่อยจ้าเปิดหน้ากากหน่อยไม่มีคนเลย นี่นะครับร้านหมาป่าล่าเนื้อ มีห้องแอร์ด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนๆก็มานั่งห้องแอร์ได้นะครับ ห้องแอร์นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเจ๊จุกจะ สอนวิธีการเต้นท่าหมาป่าล่าเนื้อ อ่ะเต้นดิ เต้นดิเต้น เต้นเต้นเต้นแล้วอ่ะ เอออ่ะท่าเดียวกันเลย นี่ หมาป่าล่าเนื้อ ครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะครับ แถวไหนแม่ แถวไหนเนี่ย
อ๋อสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ราชพฤกษ์ค่ะ
อ่ะไปเข้าไปกัน
อันนี้ยี่ห้อที่เห็นบ่อยพวกร้าน
ไปกินข้าวกัน เจ้าของร้านมา
ชอบกินรวมมิตร
ส่ง มากินด้วยกันเลย นี่นะครับ
นี่
ชิมเมนูพิเศษกันดีกว่ามีอะไรบ้างจ๊ะเมนูพิเศษ
ถ่ายรูปหน่อยไหม
แม่นี่อะไร
อันนี้จะเป็นเนื้อทอดค่ะ เนื้อทอดข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว
อุ้ยน่ากิน นี่น้ำจิ้มแบบแจ่วบอมปะ
เนี่ยแจ่วแจ่ว แจ่วแจ่วอร่อย
อ่ะชิมอร่อยไหมจ๊ะ
ปกติมัน
อร่อยมากค่ะ
เนื้อเป็นไงบ้าง
เนื้อนุ่ม
อ่ะชิมบ้าง
หอม อร่อย
ชิมบ้างนี่เนื้อ ชิมเนื้อจ้า
เดี๋ยวต้องทำ
ต้องการไข่ดาวซูเฟลไหมจ๊ะจะลองไหม
เอามาลองดิ
ไข่ดาวอะไรนะ
อร่อย
ลองไหมกี้ไข่ดาวซูเฟลที่หนึ่ง
เนื้อนิ่ม มีข้าวเหนียว
เออแล้วก็ผสมชีสแล้วก็ เข้าไปอบ
ทำยากจัง
ใช่เหรอ
อร่อยเนื้อนิ่ม
จิ้มไหมเหรอ
เอาเหรอนี่แต่ชอบ
จิ้มได้เหมือนกัน
เอาข้าวเหนียวจิ้มมากกว่า
เอาเหรอ
นี่
จิ้มได้เหมือนกัน
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วข้าวเหนียวจิ้มแจ่วบอมแจ่วปลาร้าเหรอ
แจ่วปลาร้า
มาถู
แซ่บๆ
กินได้เลย
ดีจ้ะ
กินพร้อมเนื้อ
เดี๋ยวจะมีมัมหมี่อยู่ในนี้ด้วย
นี่มีคนมาถ่ายเหรอ นี่จ้างมาหรือเขามาเอง
สองคนนี้น่าจะมาเอง อันนี้ที่ร้านเตาปูน
อันนี้เหนียวสามเนื้อนะจ๊ะน่ากินมากคืออะไรอ่ะ
ประกอบไปด้วยข้าวเหนียวผัดมันเนื้อ
อ๋อข้าวเหนียวผัดมันเนื้อ
ไข่ออนเซนแล้วก็เนื้อโกเบ
ไก่ออนเซนเนื้อโกเบ อ่ะชิมสักหน่อยหนึ่ง
ก็ได้
อ้าว ชิมเนื้อโกเบก่อน
มาชิมอะไรก่อนก็ได้
นี่ ชิมเนื้อโกเบนะครับชิ้นใหญ่มาก
ส่วนตอนกินข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวเพียวๆหรือว่าจะเอาออนเซ็นมาโปะแล้วก็แบบฟืบก็ได้
ว้าว
เพื่อความละมุนละม่อม ต้องการจานไหมคะ
อยากจะ
เลี้ยงไข่ออนเซ็นเลยจ้า
เป็นเลยจ้า
อุ้ยน่ารัก นี่กินแบบนี้
อ่ะแหวกน้อง
แหวกกันเหรอเอาแหวกแหวก
แหวกน้อง
เอาแหวกซิ
แหวกแหวก
เยอะมากอ่ะกินแบบชอบกินแบบนี้เลย กินคำนี้
ก่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวค่อยสั่งลอง
ฉ่ำมาก
ให้ชิมไอ้พวกนี้ก่อน เพราะก๋วยเตี๋ยวเคยกินแล้ว อื้อหือเนื้อตัดขาดเลยนะเนี่ย
เนื้อ นิ่ม อันนี้อะไรจ๊ะ
striploin
Striploin
กับมันบด
คือสเต็กใช่ไหม
มันบดซอสใช่สเต็ก striploin กับมันบดซอสทรัฟเฟิล
striploin สเต็ก striploin striploin คือ มันบดซอสทรัฟเฟิลโอ้อลังอยู่นะ มีสลัดด้วย แล้วมันสเต็ก striploin คือส่วนไหนอะจำไม่ได้อะ
สันแหลม
สันแหลมเหรอเอออ่ะแม่ชิมหน่อยสิ
นี่มันไม่ใช่ซ่อมนี่หว่า
หั่นให้แม่ชิมหน่อย แม่ชิม
ชิม
สเต็กเนื้อนะจ๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีสเต็กด้วย
จิ้มเกลือนิดๆจิ้มเกลือนิด
เหรอ เออ
อุ้ยร้อน
ไง
ๆอืม
นิ่ม
หอมนุ่ม
ไหนชิมบ้างดินิ่มจริงเปล่า
อร่อย
ไหนตัดดิ
จริงจริงนี่ไง
ตัดมา
ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าหน้ามา
เดี๋ยวขอชิมนี่ก่อน
ระวังโดนเกลือมากเลย
ขอชิมมันบดซอสเห็ดทรัฟเฟิล มันบดซอสเห็ดทรัฟเฟิล หอม เออกลิ่นทรัฟเฟิลแบบว่า อลังมาก อ่ะชิมสเต็ก เนื้อนิ่ม ชอบกินเนี่ยทรัฟเฟิลเนี่ย
อันกินเลยอร่อย
ชอบไหม คนดีบางทีเขาก็กินเป็นขนมเลย กินเป็นของหวาน
เอ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำด้วยเหรอ
ใช่
ชื่อเมนูว่าอะไรจ๊ะ
ตำหมาหอนไปฮู้
ตำหมาหอนอะไรนะ ฮะ
ตำหมาหอนเฉย
ตำหมาหอนนะจ๊ะ ความพิเศษคืออะไรตำหมาหอน
ๆชิมสิ
ชื่อ พิเศษ
แซ่บถึงใจ
อาชิม นะแซ่บจริงหรือเปล่า
อืม
แซ่บจริงแซ่บจังจนต้องเปิดร้านส้มตำ
แซ่บไหม อร่อยไหม
จัดจ้าน
อืม
อร่อยอร่อยไหม
อวย
นี่ไม่ได้อวยนะถึงแม้ว่าเจ้าของร้านจะเป็นน้องสาวนะ ไม่ได้อวยน้อง
ถึงแม้ว่าจะนั่งอยู่ตรงกันข้าม ไม่ได้อวยจริงๆนะ
ชอบกินสเต็กจ้า แล้วก็เอาไปจุ่มกับซอสเห็ดทรัฟเฟิล นี่อย่าบังกล้องสินะครับ
อ่ะ sorry
อะไรกินอะไรเนี่ย นี่ชอบกินสเต็กนะครับ น้ำจิ้มก็มีแต่ชอบกินกับเห็ดทรัฟเฟิล
อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มสเต็ก
มันไม่ให้เหรอ
น้ำจิ้มเหนียววากิว
อ้าว อ๋อรู้ว่าอยู่ติดกัน
เอาน้ำเปล่าขวดน้ำเปล่าขวดนึงแล้วก็น้ำแข็ง ที่สองลูกกับน้องลาย
เนื้อทอด
อันนี้อร่อยเนาะ นี่อร่อย
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว
คุยใครหรออุ้ย เฮ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ไข่
แจ่วอยู่บนแขนน่ะนั่นไงนั่นไงไข่มาแล้ว
เต้ มาแล้วขนมเค้ก
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ คืออะไรจ๊ะเนี่ย
ให้เจ้าของร้านบอก
คืออะไรจ๊ะ
ไข่ซูเฟ่ไข่ดาวซูเฟ่ค่ะ
ของร้าน ไข่ดาวซูเฟ่นะก็เป็น
จะมากับกะเพราวากิว
กะเพราวากิวแต่นี่กะเพราวากิวไม่ได้สั่ง สั่งไข่ดาวซูเฟ่มาลองชิมมันเป็นไข่ขาวกับชีสใช่ไหม
ใช่ไข่ขาว
นะ
กับชีส
ชิมซะหน่อย ขอชิมไข่ดาวซูเฟ่ก่อนเวลากินกินไข่ขาวก่อนเนาะ
ลองชิมก่อนเลย
เออแปลกๆอยู่เนาะ
อืมไม่เคยเห็นเลย
ชีสยืด
สามารถเลือกได้ว่าจะเอาไข่ดาวกรอบก็ได้หรือจะเอาไข่ดาวซูเฟ่ก็ได้
เออไข่ดาวก็ซูเฟ่ก็แบบเก๋ๆดีนิ่มๆละมุนละมุน
แต่ลองชิมกะเพราเนื้อจะเป็นเนื้อแดดเดียวอันเนี้ยสับแล้วก็ผัดกะเพรา
กะเพราเนื้อแดดเดียว
อืมมันคือเนื้อเนี่ยมันเนื้อในจาน
แม่ชิมหน่อยอันนี้โทน้ำปลาพริกที่นี่เขาก็เด็ดนะไม่ธรรมดาทุกอย่างยันน้ำปลาพริกนะ
กินไม่เยอะหรอก เพราะว่า จะกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ่ะชิมจ้า นี่น้ำปลาที่เขาว่าเด็ดนะเด็ดยังไงบอกกันดิ
นี่แซ่บ
ชิมเลย มีลูกค้าบางคนถึงขั้นขอซื้อน้ำปลาพริกกลับบ้าน
จริงเนี่ย
เบอร์มาก
ซื้อน้ำปลาพริกเลยเหรอ
เอ๊ะไข่แตก
เอ็นแก้วอ่ะ
พี่การก็ไม่กินเอง
เพราะเกาเหลาเขาเอาแต่
เขาว่าจะสั่งให้น้องลายกรอบตุ๋นเอาสดด้วยไหม น้องลายกรอบตุ๋นสด
อะไรกรอบนะ
เนื้อกรอบ
เนื้อกรอบเอา
เนื้อลายกรอบตุ๋นสดแล้วกัน
พี่การเอาด้วย
แล้วก็ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นจบ
อืม
เกาเหลาไข่ดาวซูเฟไข่ดาวไม่ใช่ไข่เจียว
เออไข่เจียวให้ไข่ดาว
เหลาดาว น่องลายกรอบสดตุ๋นเนื้อเอ็น
เอาอะไรมาจ๊ะเนี่ย
อ๋อปิดท้ายค่ะปิดท้ายด้วยเส้นเล็กแห้ง
เส้นเล็กแห้งนะจ๊ะ
ลูกชิ้นเนื้อเอ็นน่องลาย
เออมีซุปมาให้ด้วย
อันนี้มีน้ำซุปให้ด้วย
อ่ะ
อร่อยค่ะ
ไหนน่องลายขอดูน่องลายหน่อยหน้าตาเป็นไง
โอ้โหลายสวยงามลายหินอ่อนเลยเนี่ยดู
น่ารัก
เปื่อย
โอเคอ่ะ
นะ
สวยนุ่มเหมือนจุ๋ย
อ่ะปรุงไป
ตะเกียบไม่เอา
ไม่เอา
พัดลมหนูละสอง
เออข้าง ขอน้ำจิ้มไม่นี่ไว้เผื่อไปทำไอ้นั่น เลือดหมู
น้ำส้ม เฮ้ยเมื่อกี้ติ๊กกลับบ้านไปก่อน ว่ายังไม่มีใครเลย
ในปรุงหลายอย่างจัง
อ้าว
เส้นเล็กค่ะ
ให้พี่กัน
ที่เมื่อกี้ที่กด
รับด้วย
ดูวิธีการปรุงไหมคะ
หมูทอด หมูทอดไซส์ M
ดูจ้า
เนี่ยนัวๆเลย
หมูทอดไซส์ M กับ
น่ารัก
กะเพราหมูสับไข่ดาวไป
น้ำไหมน้ำน้ำน้
เออแล้วมันก็บอกว่า
ส่วนในนี้น้ำ
ไม่ขอตะเกียบ
กลับบ้านนะ
ตะเกียบ
เอาอะไร
เนื้อฉ่ำมาก
ตะเกียบ จะดูคลิปเส้นให้ดู
อ้าว
อ่ะ
ข้าวเลยยังกินอยู่ป่ะเอ้ยยังไม่หมดหมด
เขาสั่งเกาเหลามากิน
นี่เส้น น่ารัก
ร้อนเส้นเล็กอร่อย
อ่ะแม่ชิมให้ดูหน่อยสิ
เส้นเล็กอร่อยนะคะนี่ เหนียวนุ่ม
เส้นสดใช่ไหมล่ะ
เหนียวนุ่ม
สดที่ไหนสดที่อื่น
อืม
กะเพราหมูสับไข่ดาว แล้วก็
เป็นไง
อร่อย
เซ็ตเนื้อเอ้ยเซ็ตหมูทอดไซส์ M กลับบ้านพี่กดไปแล้ว
อ่ะชิมเส้นหน่อยเห็นก็ว่าเส้นสด
ต้องใส่อะไรมั่ง
สดจากไหนไม่รู้
แล้วใส่อะไรมั่ง
สดจากไหนไม่รู้แต่มาสุกที่นี่
พี่ถามว่า
ปรุงให้
นิ่มหนึบ
น้ำตาลน้ำตาลไม่เอานะ
อร่อย
ตาลไม่ใส่
อ่ะ กินเกาเหลาดีกว่า ชิมน้ำซุปก่อนนะจ๊ะไม่ต้องปรุงเลย สดชื่น เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มาก รอเล่น
เห็นเขาด้วยอ่ะ
นี่เนื้อนุ่มนี่เนื้อสดปะ
บะหมี่ก็อร่อยนะเป็นบะหมี่แบน
ว้าว
บะหมี่ป๊อกใช่ป่ะ
อันนั้นชอบแบบ
ลูกชิ้นจ้าน่ารัก กิน นี่คือเนื้ออะไรจ๊ะใครดูบ้าง
เอ็นน่องลาย
เอ็นน่องลายนะจ๊ะเนื้อสวยมาก
เอามาชิมว่ามัน
เสียยัง
เออยังดีอยู่หรือเปล่า
อุ้ย พูดเล่นนะ <laughs> จริงเหรอ
กินเกาเหลา
จะดูว่ามันน้ำตาลนอนก้นหรือว่ามันเป็นอะไรเหมือนลูกน้องบอกว่าไม่ค่อยดี เนื้อตุ๋น
อันนี้เนื้ออะไรเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น
ชิ้นใหญ่มาก
นิ่มมากเลย
ชิ้นใหญ่มาก นุ่ม
แล้วโอเลี้ยงมันจะไม่ดีนะเนี่ย จริงๆโอเลี้ยงมันไม่น่าเป็นแบบนี้
มันก็มีเสียนะ เพราะมันเกิดจากการชง เกิดจากการ ถ่ายเทของเข้าขวดอะไรอย่างเงี้ย
มันลงมา
อิ่มแล้วจบด้วยไอติมนะจ๊ะ
เห็นป่ะเราต้องพูดจะ
อ่ะว่าแต่ว่าร้านอยู่ไหนจ๊ะเนี่ยอันนี้คือร้านชื่ออะไร
หมาป่าล่าเนื้อ
หมาป่าล่าเนื้อนะครับเป็นร้านของน้องสาวสุดสวยนะจ๊ะ
อยู่แถวไหนคะ
ใคร ใครที่ชอบกินไอติมนะไม่ใช่ไอติม
เนี่ยค่ะมันมีเยลลี่อยู่ข้างใน
ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินไอติม
ใจจะกินไอติม
ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะก็แวะมาได้เดี๋ยวใครใส่
เพลงมันพาไป
ใจ
เนื้อนะ
จะกินไอติม
ใครใส่เนื้อมีเนื้อเยอะมากทั้งสเต็กทั้งเนื้อทอดหรือเป็นสายหมูก็มีหมูทอดกะเพราหมูเยอะแยะนะครับก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวหมูปะ
อร่อย
มีก๋วยเตี๋ยวยังใช่ไหม
ยังยัง ยัง
ยัง
ตอนนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเดี๋ยวอนาคตมีก๋วยเตี๋ยวหมู
กำลังพัฒนาอยู่
ร้านอยู่ที่
ลงสะพานเจษฎาบดินทร์มาเส้นราชพฤกษ์นนทบุรี
อ่า โอเคเส้นราชพฤกษ์นนทบุรีนะครับ
เลยปั๊มปตทมาหน่อยเดียว
ลงสะพานเจษฎาบดินทร์มาถึงเลยนะเลยปั๊มปตทนิดเดียวนะจ๊ะ มาลองชิมกันได้
ข้างหน้าร้านจะมีหมาโบกมือ
อ่ะโอเคกินไอติมดีกว่า อิ่มมากเลย ไปกลับบ้านกัน
อิ่มอร่อย
ชอบอะไรที่สุดจ๊ะ
ชอบ ก๋วยเตี๋ยวพี่คะก๋วยเตี๋ยวอร่อยสุดแต่ว่า
เออ
จะชอบข้าวเหนียวเนื้อทอดที่หมูแดด
อ๋อเหรอ
แล้วก็ชอบส้มตำชอบสเต็ก
เออส้มตำแซ่บ จัดจ้าน
ชอบสเต็ก
สเต็กก็อร่อย สเต็กอร่อยมาก
ใช่
โอเค
ข้าวกะเพราไข่ดาวอะไรนะอะไรเล่ๆนะ
ไข่ดาวชูเฟ่
ชูเล่
ชูเฟ่ชูเฟ่
เรียกไม่เป็น
กันยังชอบกินอะไร
แล้วกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเออก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย เส้นเล็กคือแบบเหนียวหนึบ
เส้นเล็กเหนียวนุ่ม
อร่อยโอเคกลับแล้ว
บาย
สั่งกลับบ้านนิดหน่อย
ไม่นี่ครับ เป็นโต๊ะเลยไม่
โอเคไปละบาย
บาย